สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้นะครับมาอยู่กันในโหมดแชมเปี้ยนลีกนะครับ ในซีซั่นมนุษย์หมาป่าซีซั่นที่สองนะครับ กับ arena ที่สอ่า arena ที่สองนะครับสำหรับ arena ที่สองนะครับ ผมก็จะใช้เซตอ่าคุกกี้รสโซดาเป็นผัดแรกก็แล้วกันนะครับสำหรับผัดที่สองเนี่ยจะใช้ตัว อ่าคุกกี้เชียร์ลีดเดอร์นะครับส่วนตัวเพชรเนี่ยก็คือใช้ของตัวของมันเลยนะครับ ก็คือตัว เลมอนหันแว่นนะครับ ส่วนสมบัติก็ อ่าตามนี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นคลิป อ่าเล่นนะครับก่อนที่อัปเดต patch ใหม่นะครับ จะมาในวันพรุ่งนี้เนาะนะครับ ก็คือพรุ่งนี้เนี่ยวันที่ อ่ายี่สิบหกนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูอัปเดตกันนะครับ ในวันพรุ่งนี้เช้านั่นเองนะครับ โอเค พร้อมแล้วเนาะก็ไปเล่นกันเลยครับ ว่าจะได้คะแนนไปเท่าไหร่นะฮะ โอเค bonus time ฮะ โอเค part ที่สองนะฮะ กับคุกกี้เชียร์ลีดเดอร์ โอ้ย อืม โดดพลาดไปหน่อยฮะ อ่าโอเค ได้ไป สี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านนะ โอ้โห เสียดายเมื่อกี้ถ้าผมไม่ชนนะ ได้ไปต่ออีกหน่อย โอเค แต่ก็ถือว่าคะแนนเยอะนะ อ่ะ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในซีซั่นมนุษย์หมาป่านะครับซีซั่นที่สองนะครับ ก็อ่าจบไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ ก็มาเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับ กับอัปเดตใหม่นะครับที่จะมาในวันพรุ่งนี้เนาะก็วันที่ ยี่สิบหกนะครับมาประมาณตอนเช้าๆเหมือนเดิมแหละนะครับ ก็เจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้เนาะก็ อ่าไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ